อันนี้วาดตัวอะไรคะ
กูล มาลูกูลนี่รู้จักไหม
กูน กูนคืออะไรล่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนี่
เอา
<laughs> รู้แต่พูดไม่เป็น
พูดภาษากลางก็ได้ถ้าพูดไม่เป็น
โอเค กูลก็คือ สิ่งมีชีวิตหนึ่งอย่างที่ อยู่ในหนังอะครับ อยู่ในการ์ตูนน่าจะทุกคนน่าจะรู้จักใครไม่รู้จักก็พิมพ์ไปเลยละ โตเกียวกูลทุกคนน่าจะเจออยู่แล้ว โตเกียวกูลก็คือ แบบว่าพวกแบบอวัยวะอะไรพวกนั้นนะครับ ซึ่งอวัยวะของกูลมันมีหลายอย่างอย่างชนิด ก็คืออย่างแรกก็คือ กูล สองตาหรือว่ากูลตาสองข้างก็คือ ไม่มีหางแต่มี พละกำลังที่เหนือมนุษย์แค่นั้นเองครับ แต่ถ้าเป็นกูลแบบหนึ่งหางเฮ้ยถ้ากูลสองตาก็บางตัวก็จะมีหาง บางตัวก็จะไม่มีหางครับ แล้วนี่คือความรู้ทั้งหมดที่ผมดูมาจากโตเกียวกูล ก็คือกูลไม่สามารถกินอาหารของมนุษย์ได้ มนุษย์ แต่กูลกินกาแฟได้แต่ ไม่สามารถกิน อาหารของมนุษย์ได้เลย
เอาแล้วกาแฟไม่ใช่อาหารมนุษย์เหรอ
ใช่แต่ว่า มันก็คืออาหารหลักที่กูลจะกินแต่มีอีกอย่างหนึ่งที่กูลจะกิน ไม่ถามหน่อยเหรอว่ามันคืออะไร
คืออะไร
เนื้อมนุษย์ยังไงล่ะ ยอกยอกยอกไม่มีใครกินเนื้อมนุษย์หรอกครับ
ตกลงกูนี่กินอะไร
กาแฟกับเนื้อมนุษย์
หืม
กาแฟกับเนื้อมนุษย์ครับ อันนี้เรื่องจริงครับ
ตัว
ไม่ได้โกหก แม้แต่อย่างใด
กูนมีข้อดีอะไรล่ะ
ข้อดีของกูลก็คือ มีห้าง พละกำลังที่เหนือมนุษย์ แค่นั้นแหละ
มีอ้าง ข้อดีของกูน ข้อดีของกู
กูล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 ใจเย็น
ข้อดีของกูนคือมีอ้าง
มีห้างพละกำลัง ที่เหนือมนุษย์
อ๋อข้อดีของกูนคือมีหาง แล้วก็พละกำลัง
ที่เหนือมนุษย์ แบบเอาไปยกของได้เลยอะ
โอเค
ขำอะไรเนี่ย ฮะ ฮะฮะฮะ เมื่อกี้ทำยังไงให้มันเป็นแบบนี้